เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมา อัดฉลองคลิป หนึ่งพันห้าร้อย วิวนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องนะฮะ มีแค่นั้นนะฮะ เติมไปแค่สามร้อยพอ โอเคมาเปิดกล่องเลย อยู่อยู่กับนายวูเหมือนเดิมนะฮะ ฮัลโหล โอเคครับ เราไปลุ้นกันเลย โอ้โห เยอะซับด้วย เปิดไปเลยครับ โอ้โห ได้อะไรครับ ห้าสิบล้านมา ห้าสิบล้านมาบริจาคทิวเลย โอ้โห World Cup สองร้อยครับ ก็ถือว่ายังคุ้มนะฮะ ก็ถือว่ายังคุ้ม อันนี้ที่จริงผมจะซื้อสิบนะ แต่ผมไอ้นี่นะฮะ ไปปรับ วี พี ก่อนนะฮะ โอเคครับสองปีสองพันสิบเอ็ดครับ บวกห้า top หนึ่งครับ บวกห้า top หนึ่งครับ ถ้าได้นี่กลับตีนสามร้อยมาว่ะ top ห้าสิบกับ top ร้อยมา top สิบมาโอ้โห ผมก็ดีใจแล้วนะฮะ top หนึ่งไม่ต้องมาก็ได้นะฮะ ไม่มีทางได้ top สองร้อย เอาละ หอนเปล่า เออ เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยแป๊บนึง โอ้โหสองร้อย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 อะไรไม่อะไรสองร้อยสองร้อยอีกแล้ว top ห้าสิบมาก็ได้นะครับ ถ้า top ห้าสิบมาก็ถือว่าดีพอสมควรแล้วสองร้อยมาอีกแล้วพอสไอ้ลูก top หนึ่งร้อยครับ ขอโทษครับ top หนึ่งร้อยมาก็ยังดีนะ ทำไม ครับ มันโรคจิตไอ้มอสอะ ครับ ขอโทษครับ เฮ้ยได้ top สองร้อยกับสามร้อยกว่าพอส ไป เราไปเปิดแพ็คกันก่อนเลยฮะ ไม่ ครับ ขอโทษครับ เปิดแพ็ค เวิร์คครับ บล็อกบาร์ต้องมาครับ เอาออกสิบตัวครับ สูตรผม ทำไมโดมันถูกจังเลยวะ เวิร์คครับเนี่ย ไม่ดีไม่ดี บล็อกบาร์ต้องมา เห็นเขาบอกกดตรงดาวแล้วของจะมาดี โอ้โห ตัวละแสนห้า อะไรวะ ไม่รู้อ่านชื่อไม่ออกตรงอังกฤษ โอเค เยียบไปกันต่อเลย top สามร้อยก่อน สามร้อยไม่หวังอะไรมากครับสองใบ เปิดทีละใบครับ เปิดเลย หมื่นหกค่ะไอ้หมื่นหนึ่งโอ้โห สี่หมื่นอาวิดาวพอดอาวิดาวปีนี้สี่หมื่นเองเหรอสิบเอ็ดอะ สิบเอ็ดอะ โอ้ทำไมมันไม่มาตอน World Cup วะ อาวิดาวตัวละสี่หมื่นไอเด้าไอเด้า เฮียเราก็เลือกลงไปนะฮะเอาให้ครบเอาให้ครบเอาให้ครบนะฮะ เอาให้ครบนะเอาให้ครบเอาให้ครบไม่ครบเหรอ เฮียไปเลยครับคาร์ลอสเตเวสแมสซี่ครับ เปิดทีละใบครับเขาบอกว่าเปิดทีละใบดวงจะมา ไม่ใช่แล้ว เชอรี่อองลีผิดปีแล้วพอดมันมันมาผิดปี โอ้โหฟิลิปลามผิดปีอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหผมนี่กำผมนี่นั่งกำไข่เลยครับ พอได้ทายกูเปิดตัวได้ตัวอะไรคริสเตียโนโรนัลโด